สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอาย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจดเบาหวานจะลดพดพื้นจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเดงเดงสมองจะแล่นปรี

บิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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  ถ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสุสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปัน่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่26 Good afternoon, students. How are you? I, I thank you, love you once upon a time. Yeah. อ่าสัมภาษณ์นะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับทั้งที่ล่องนะฮะรู้สึกรู้สึกลื่นฮะรู้สึกลื่นรู้สึกลื่นอืมสังเกตที่มือมีอะไรตหรือตังเ,เตี้ยไหมฮะไม่มีค่ะไม่มีใช่ไหมแล้วดมดูเลยดิฮะลองลองเลือกลองดูดลึกโอ้โหยิ่งลึกยิง่งชัดใสสว่างนะฮะโอ้โหธรรมดาอะไรอหนไอ้มองกล้อนครับหน้าตาคุณที่พี่พี่อะไรครับส่วนแต่